ครับสวัสดีครับกลับมาพ้อกันอีกแล้วครับได้กระตาครับ แต่ว่าพาพี่น้องมาสับหน่อไม้ได้ครับมื้อนี้ได้เสียมพร้อมครับ แผนสองครับแผนแรก มาเก็บเห็ดแต่บ่มีเห็ดครับก็เลยกลับไปเอาเสียมพาพี่น้องมาขุดหน่อไม้ครับหน่อไม้ไร่ครับนี่ อยู่กอหน่อไม้ไร่ เห็นแล้วครับ กำลังเป็น หน่อขึ้นไหม นี่ อีกหน่อนึงครับ สองหน่อ หาหน่อไม้ใส่กระตาเด้อครับมื้อนี้พุ่นอีกหน่อนึงครับหน่อนางดินได้พุ่น นี่ครับ กับอีกหน่อพี่ครับวันนี้ งามไปด้วยนี่ งามแต่ครับใส่กระตาไปก่อน ตับเตาครับอันนี้ ไป มารุ่นมาให้กำลังใจน้ำกันเด้อครับ ให้กำลังใจว่ามื้อนี้ สิได้หน่อไม้บ่ครับ ฮอดยามหาหน่อไม้แล้วบัดนี้เก็บเห็ดแล้วแล้วก็หาหน่อไม้ครับ วนเวียนโยงซีล่ะไป ย่างครับ มาเบิ่งมาเบิ่งลาดเล่าไปก่อนครับถ้ามันหลายก็มื้อหน้าจังสิส่วนนี้นะก็จะพ้นมาครับ ครับกลับมาบ้านแล้วครับให้ยายพ้นเป็นแม่ครัวครับมื้อนี้
อืมแกงหน่อไม้ไร่ ให้กินนำกันเด้อ
นี่ละแม่ดอนเฮาไปเอาละมันเกิดแล้วเด้
อืมเกิดแล้วเนาะ
มื้อหน้าไปเนาะ
อืม
มื้อหน้าสิพายายพ้นไปแบกถุงหน่อไม้ครับอันนี้ส่วนอันนี้ก็ สิต้มครับเหลืออยู่นี่ซุปมันนอตับเตานออันคอลลาเจนไหมจังซี่ ต้มกินกับตำบักหุ่งก็แซ่บนะ มื้อนี้สิแกงใส่นี่ครับ หนวดปลาหมึกครับ ต้องเหลือเออเหลือยานาง
ไปหายานางกับปลาเบื่อมาเด้อ
<laughs> ถ้าได้เก็บยานางอยู่ครับ อ่ะ เบิ่งยายพ้นปัวข้าว
มันบ่อึดดอกนมอันยานางบ้านเฮา
ไปหาหมดยานางก่อนกับอันออกข้าวเบื่ออีแม่มาเขาไว้บ่ล่ะ
มาไว้อยู่
ปอกขาเด้อโอ้นนี่ขาเด้
ต้มนี่ล่ะ อืมหลายแท้ เบิดอยู่บ่น้อเนาะ
อย่องคุณว่าแม่นำยานาง
เอ้ยย่องขุ่นๆเลย
ล้างให้ดีก่อน
หน่อไม้ไร่เที่ยแรกสิแซ่บอยู่ดอก อ่อนงามเนาะ
ได้เห็ดพร้อมครับมัน อ่าแม่เห็ด ได้เห็ดพร้อมเอาเห็ดไปใส่น้ำกันเลย เห็ดแซ่บฟิต อันนี้น้ำมันล่างมาแล้วครับ ยังต้มเนาะน้ำมัน
กดจักกัน เอาปลาหมึกมาใส่มื้อนี้
อืม หนวดปลาหมึกล้วนๆเลยบ่
เอาปลาหมึก
พี่น้องเคยลองบ่ครับสูตรนี้
ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ
ทะเลปลาครับ
ใส่ผักขาลงไป
อืมหนวดน้อยใหญ่แท้
ว่าแม่นมันถูกน้ำร้อนมันใส่
อย่าแกงโดนเด้อมันสิจ่อย <laughs>
ซิมก่อนเด้อบัด
อืม อืม เป็นจั่งใดล่ะ ร้อนบ่
โอ้แซ่บแซ่บ อืม ว่าแต่ ว่าแต่เคยเฮ็ดนี่ล่ะ พี่น้องลองเบิ่งคือยายพลแหน่เด้อ
บ่
<laughs>
แซ่บเด้อ บ่แม่นซดคำแรกก็ ร้องโอกบ่ เพราะว่ามันร้อนเด้
บ่ มันนัวดีแหม
มาสิปรุงให้
เอา
นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
บ่เหลือซ้ำ
โอ้เกือบเต็มชาม นะ ซีมซะก่อนครับได้แล้วถ่ายยาพ่นหนึ่งข้าวสุกพุ่นละครับจะสิกินบัดนี้
แซ่บบ่ละ
เอาข้าวเย็นมากินก่อนเป็นหยังล่ะ เอาข้าวเย็นกินแล้วอันปิดไว้เนาะ เดี๋ยวก่อนครับไปจังพอกันใหม่มื้อหน้าเด้อครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ